พอดีมีคนมาถามว่าตู้เย็นผมเป็นไงบ้างนี่ หลังจากที่ผมซื้อมาผมน่าจะใช้ได้ประมาณสามเดือนแล้วนะกับตู้เย็น TCL ครับ TCL ตัวนี้ผมได้มาราคาอยู่ประมาณหมื่น หมื่นสองนะเป็น side by side แต่ก่อนที่คุณจะซื้อแนะนำให้คุณวัดประตูก่อนนะนี่ ประตูบ้านคุณอะเช็คกันก่อนเลยไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ครับมันจะเข้าได้พอดีประตูเลยนี่ แล้วตอนเนี้ย ผมก็ใช้มาประมาณสามเดือนเลยเนี่ยตอนแรกผมดูมันประหยัดไฟเบอร์สองเองนะ <laughs> ไม่รู้ประหยัดไฟมันเบอร์ห้านั่นแหละแต่ว่าได้ดาวนี่สองดวงเองผมก็นึกว่ามันจะกินไฟแต่พอเอามาใช้จริงๆมันก็ไม่ได้กินไฟแตกต่างอะไรกับตู้เก่าผมเลยนี่ จะให้ดู หลังจากที่ผมใช้ผมก็เลยพอจะรู้แล้วนี่ วางของวางอะไรได้สบายเลยครับ น้ำมันวางวางตั้งได้เลยนะข้อดีมันเนี่ย ข้อดีที่ผมชอบก็คือมันวางขวดตั้งได้สบายสบายเลยครับนี่ นี่อันนี้ด้านข้างครับ ตรงนี้ผมก็เอาไว้ใส่เหยื่อตกปลาครับเวลาตกปลาแล้วปลาไม่แดกนี่ เวลาปลาไม่แดกครับเหยื่อเหลือก็เลยเอามาแช่ครับ ก็จะลกๆอย่างนี้แหละ ส่วนอีกฝั่งนึงครับนี่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นชั้นแข็งนะ นี่ผมก็เอาไว้แช่เครื่องดื่มนี่ แช่ข้าวคั่วอย่างเงี้ย แช่แจ่วอันนู้นแช่น้ำชา นี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็น บางทีก็มีเหยื่อตกปลา มีอะไรบ้างครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่ใหญ่มากครับสูงเกินนี่แล้วผมก็ไม่มีที่จะวางไอ้ไมโครเวฟเพราะมันใหญ่เกินก็เลยวางไว้บนหลังคา หลังคาตู้เย็นอันนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์อีกอย่างนึงนะถ้าเราเราลืมปิดประตูมันก็จะบอกว่าเราลืมปิดนี่ ถ้าเราเปิดมันก็จะขึ้นบอกใช่ไหม นี่ เปิดช่องไหนอยู่มันก็บอกฝั่งนี้ลบสิบแปดนะ แต่ฝั่งนี้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ห้าองศานะ แต่ดีมากครับเย็นมากครับผมชอบเอามาแช่น้ำแข็งด้วยนี่ผมก็เอาแก้วพวกนี้ เนี่ยเอาน้ำแข็งใส่ไปเลยแก้วพวกเก็บความเย็นอะแล้วก็แช่ไว้เลยครับ เนาะส่วนใครสนใจ จะสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ แต่แนะนำว่าพวกคุณเช็คประตูบ้านกันก่อนนะ เช็คประตูบ้านพวกคุณก่อนว่า ประตูคุณ จะเอาตู้เย็นเข้าได้ไหมเนี่ยให้ดู ประตูบ้านผมผมโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะเอาเข้าได้เนี่ย เนี่ยมันช่องนี้มันแคบอะ อืม โอเคครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม